สวัสดีตอนเพลครับพี่น้อง อัปเดตอากาศประจำวันกันเช่นเคยนะครับในวันที่หกพฤศจิกายนนะครับ เมื่อวานก็เหนื่อยหน่อยนะครับตื่นดึกไม่ไหววันนี้ก็มาชดเชยให้ตอนเที่ยงๆนี่แหละครับพี่น้องด้วยความเป็นห่วง วันนี้ต้องบอกว่าสถาปัตยกรรมทางอากาศของบ้านเราเนี่ยกำลังอยู่ในสภาวะตั้งเค้าหรือเตรียมรับมือกับผู้เล่นที่ทรงพลังที่สุดในรอบสัปดาห์นี้ก็ว่าได้นะฮะนั่นก็คือพายุไต้ฝุ่นคัลแมกีที่กำลังตั้งป้อมเลยฮะตั้งป้อมจ้องเขม็งอย่างน่าเกรงขามนะฮะอยู่ในทะเลจีนใต้ แม้ว่าใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ศูนย์กลางของพายุที่จะกลายเป็นหย่อมจะยังไม่เคลื่อนที่เข้ามาโดยตรงเต็มรูปแบบนะฮะแต่อิทธิพลทางอ้อมของมันก็จะ เริ่มส่งผลกระทบกับบ้านเราแล้วนะครับ พายุทำหน้าที่ก็เหมือนแม่เหล็กขนาดยักษ์นั่นแหละครับพี่น้องที่กำลังดึงและกวาดเอาความชื้นจากอะไรครับจากขอบด้านหน้าของมันนะฮะให้แผ่ล่วงหน้าเข้ามาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนก็ทำให้หลายพื้นที่วันนี้ พรุ่งนี้ก็จะมีลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนอึมครึมนะครับสลับกับแดด แต่ในขณะเดียวกันอิทธิพลของพายุลูกนี้ก็กำลังทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาไปปลุกนะฮะให้ลมมรสุมทางฝั่งอันดามันตื่นขึ้นมาอย่างเต็มกำลังเช่นกันนะฮะ เดี๋ยวเราไปไล่เรียงดูองค์ประกอบของเขาทีละชั้นบรรยากาศครับ เรามาสตาร์ทกันที่ระบบความกดอากาศนะครับวันนี้ผมขออนุญาตใช้ลม แปดร้อยห้าสิบ เฮกโตปาสคาลหรือลมชั้นฐานเมฆนะครับเพื่อเราจะได้ดูโครงสร้างของพายุเต็มกัน เต็มเต็มตากันหน่อยนะครับ วันนี้เราจะเห็นสองขั้วอำนาจนะฮะที่เป็นตัวกำหนดเกมนั่นก็คือข้างบนนะครับขั้วอำนาจฝ่ายเหนือหรือความกดอากาศสูงแม้เราจะเห็น มวลอากาศนะครับมวลอากาศเย็นนะฮะกำลังแรงอยู่ในจีนนะฮะแต่ต้องย้ำให้ชัดว่าแนวเส้น หนึ่งพันสิบสอง ถึง หนึ่งพันสิบสี่ เฮกโตปาสคาลนั้น ก็คือเกณฑ์เย็นเริ่มต้นยังไม่ได้แผ่ลึกเข้ามาปกคลุมพื้นที่ภาคเหนือและอีสานของไทยโดยตรงเลยนะครับดังนั้นนะครับพี่น้อง อากาศเย็นจึงไม่ใช่ตัวแปรหลักที่เข้ามาคุมเกมของเราวันนี้เสียแล้วครับ โดยการเคลื่อนไหวของกองทัพลมนะฮะที่ระดับ แปดร้อยห้าสิบ เนี่ยครับหรือประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนี่คือชั้นบรรยากาศที่จะไขปริศนาทั้งหมดของวันนี้ครับพี่น้อง เราจะเห็นศูนย์กลางการหมุนแบบทวนเข็มนาฬิกาของไต้ฝุ่นคัลแมกีนั้นรุนแรงมากเลยนะฮะทางขวามือเห็นไหมครับ แต่สิ่งที่เราต้องโฟกัสในวันนี้ก็คือการแผ่ขยายนะฮะหรือ circulation ของมันนั่นแหละครับ โดยกระแสลมที่พัดปกคลุมพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออกในวันนี้จึงเป็นลมที่วนอยู่ขอบนอกนะฮะหรือลมจากขอบด้านหน้าของพายุนั่นเอง ซึ่งเป็นลมตะวันออกตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังปานกลางขึ้นไปนะฮะ ลมนี้เองนะครับที่จะดึงเอาความชื้นจากทะเลให้แผ่เข้ามาปกคลุมเรา ในเวลาเดียวกันนะครับพายุคัลแมกีที่หมุนตัวแรงอยู่ในทะเลจีนใต้เขาก็ไปดึงนะฮะหรือไปเร่งปลุกให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เซเวตมันซูนในทะเลอันดามันให้มีกำลังแรงขึ้นนะครับ และก็พัดหอบเอาความชื้นเข้าปกคลุมพื้นที่ภาคใต้ของเรา ทีนี้เมื่อเราเงยหน้าขึ้นไปมองผู้บัญชาการในชั้นบรรยากาศชั้นกลางนะครับพี่น้องที่ระดับ ห้าจุดห้า กิโลเมตรหรือลมบนกันบ้างนะฮะ ภาพที่เห็นนั้นก็เป็นยังไงครับพี่น้อง เราจะเห็นว่าด้านบนนั้นพัดสอดคล้องกับลมล่างนะฮะอย่างสมบูรณ์ เราจะเห็นประเทศไทยตอนบนเหนืออีสานกลางนะฮะไม่ได้ถูกสันลิดนะฮะหรือแอนตี้ไซโคลนใดๆกดทับไว้แต่ตรงกันข้ามพื้นที่ทั้งหมดกำลังตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของการไหลเวียนระดับบนนะครับ ที่ฝรั่งเขาเรียกว่า upper level circulation นะฮะที่วนแบบทวนเข็มนาฬิกาซึ่ง เป็นส่วนหนึ่งของระบบพายุคัลแมกีที่แผ่อิทธิพลออกมาอย่างกว้างขวางเช่นเดียวกับลมล่างนั่นเองครับ ลมบนนี้นะครับจึงเปิดทางนะฮะอย่างน้อยก็ไม่ได้ขัดขวางอะไรนะครับการก่อตัวของเมฆชั้นกลางและชั้นสูงนะครับ ในขณะที่ภาคใต้นะฮะลมระดับบนพัดเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้นะฮะไหลเข้ามาปกคลุมนะครับ ดังนั้นนะครับเมื่อเรานำจิ๊กซอว์ทั้งหมดนะฮะที่ผมว่าไปนี้นะฮะข้างต้นเนี่ยครับทั้งพายุที่ยังอยู่ในทะเลจีนใต้นะครับลมมรสุมที่ถูกเร่งเร้าและลมบน ที่เปิดทางนะฮะ มาขยำรวมกันนะฮะเราก็จะสามารถอธิบายผลกระทบที่เกิดขึ้นในภาคต่างๆได้ดังนี้นะครับพี่น้อง ประเด็นหลักของวันนี้ก็คือทางขวามือของพี่น้องนั่นแหละครับไต้ฝุ่นคัลแมกีนะฮะพายุก็จะเคลื่อนตัวมาทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อยนะฮะ และคาดว่าจะขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในช่วงค่ำถึงดึกวันนี้เลยนะครับต่อเนื่องรุ่งสางวันพรุ่งนี้ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าพายุนั้นมาไวกว่าที่คาดการไว้เล็กน้อยนะครับพี่น้องโดยหลังจากขึ้นฝั่งพายุก็จะปะทะกับเทือกเขาอันนำอย่างจังเลยนะฮะ ภูเขานั้นเขาก็จะฉีกนะครับโครงสร้างพายุและพายุจะคายน้ำส่วนใหญ่ทิ้งไว้ที่ลาวและเวียดนามด้านหน้าเขาและก็จะสลายตัวทันที เมื่อเขาสลายตัวเป็นหย่อมแอลแล้วนะครับพี่น้องข้ามมายังภาคอีสานของไทยซึ่งเป็นด้านหลังเขามันก็จะแห้งกว่าที่คิดนะครับ ดังนั้นฝนในพื้นที่อีสานในส่วนตัวผมยังคิดว่าจะน้อยกว่าที่คาดการณ์ในแผนที่ครับ โดยจะหนักจริงก็แค่บริเวณชายแดนที่ติดกับลาวใต้นะครับอุบลศรีสะเกษอะไรประมาณนั้นนะฮะที่รับผลกระทบโดยตรง พื้นที่ภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกในวันนี้นะครับวัน ทั้งสามภาคนี้เป็นเพียงพื้นที่ที่ได้รับอิทธิพลจากขอบหน้าของพายุกล่าวคือลมตะวันออกและตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยก็ได้ดึงเอาความชื้นแผ่ล่วงหน้าเข้ามาผลลัพธ์ก็ที่ได้ก็น่าจะเป็นสภาวะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับอึมครึมมีเมฆมากสลับแดดนะฮะแล้วก็มีฝนโปรยปลายอาจจะมีฝนโปรยปลายได้เล็กน้อยเท่านั้นนะฮะโดยแนวปะทะของจริงจะตามมาในวันพรุ่งนี้บ่ายเย็นไปครับ ภาคอีสานนะครับก็เป็นภาคที่จะเริ่มมีฝนมากกว่าภาคอื่นนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้กับแนวพายุที่กำลังเคลื่อนเข้ามามากกว่าเพื่อนนั่นเองครับ ลมชื้นจากขอบพายุพัดเข้ามาโดยตรงนะฮะที่ต้องเฝ้าระวังก็คืออีสานตะวันออกอุบลศรีสะเกษฮะที่จะเริ่ม ได้รับผลกระทบก่อน ภาคใต้นะครับพี่น้องสมรภูมิหลักที่แท้จริงของวันนี้ก็คือภาคใต้นะฮะแม้จะไกลพายุแต่การที่พายุนะฮะหมุนตัวแรงไกลๆนะฮะมันทำหน้าที่เครื่องปั๊มนะฮะเป็นเครื่องปั๊มหรือเครื่องดูดที่ไปเร่งให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซาเวสมันซูนในทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้นนะฮะ โดยภาคใต้ฝั่งอันดามันกระทบจากโดนลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะฮะ พัดเข้าปะทะชายฝั่งนะฮะก็มีการยกตัวของฝนในขณะเดียวกันนะฮะภาคใต้ฝั่งตะวันออกแม้จะอยู่หลังเขานะฮะ แต่ในวันนี้การยกตัวของฝนจะมีประสิทธิภาพเช่นกันนะฮะจากแนวลมเฉือนนะแนวลมเฉือนของลมระดับบนที่พัดมาจากทางทิศตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้กับลมระดับล่างลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นั่นเอง โดยจากโมเดลคาดการณ์ปริมาณฝนตก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับพี่น้องในเที่ยงของวันนี้นะฮะวันที่ หก พฤศจิกายนไปจนถึงเที่ยงของวันพรุ่งนี้ วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ภาคเหนือก็จะมีสภาวะ แดดสลับกับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะฮะมีฝนโปรยปลายได้เล็กน้อยตกได้บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะฮะ ภาคอีสานก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางบริเวณจังหวัดนครพนมมุกดาหารกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดนครราชสีมาบุรีรัมย์นะฮะแล้วก็อาจจะมีฝนปานกลางถึงหนักได้นะครับบริเวณจังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธร พื้นที่ภาคกลางนะครับสภาวะโดยทั่วไปนะฮะแดดสลับครึ้มฟ้าครึ้มฝนจากอิทธิพลของพายุก็อาจจะมีฝนโปรยปลายได้บริเวณด้านตะวันตกนะฮะซึ่งมีแนวของลมตะวันตกเข้ามาแทรกเป็นแนวสอบด้วยก็คือจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีนครสวรรค์ฝนก็อาจจะเป็นแนวฟอกกี้นะฮะ ภาคตะวันออกนะครับสภาวะครึ้มฟ้าครึ้มฝนอาจจะมีฝนโปรยปลายเล็กน้อยถึงปานกลางได้ร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่บริเวณชลบุรีจันทบุรีตราด พื้นที่ภาคใต้ก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่นะครับร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่ตกได้ภาคใต้บนนะครับบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ โดยร้อยละหกสิบของพื้นที่ก็ตกได้บริเวณชุมพรละนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสสปลาวนะครับพี่น้องประเทศเพื่อนบ้านก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบถึงแปดสิบของพื้นที่นะฮะตกได้บริเวณแขวงบริคำไซคำม่วนสวรรณเขต ร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่แล้วก็ตกเป็นบริเวณกว้างนะครับร้อยละแปดสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักถึงหนักมาก บริเวณแขวงสารวันเซกองอัตตปือและจำปาสัก ปิดท้ายกันด้วยสถานการณ์คลื่นลมในทะเลกันนะครับพี่น้อง ฝั่งอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรตอนล่างคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ ในขณะที่ฝั่งอันดามันตอนบนนะครับและตอนล่างคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร แล้วก็จากอิทธิพลของลมมรสุมที่แรงขึ้นนะครับพี่น้อง พี่น้องชาวเรือก็ในบริเวณอ่าวไทยตอนล่างและอันดามันทั้งหมดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสองเมตรขอให้พี่น้องชาวเรือระมัดระวังด้วยนะครับสวัสดีครับ